เรื่องยึดทรัพย์
อันนี้
เรื่องเงิน30,000 3.5 หมื่นล้านนะคะ
นะ ก็ที่แล้วมาเราก็ยึดไปบ้างขายทอดตลาดอะไรบ้างได้ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ถึง100 ล้านนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างเตรียมจะยึดต่อเมื่อศาลสั่งมาอย่างนี้ก็ต้องหยุด แล้วก็อุทธรณ์ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อ3 วันก่อนศาลก็ตัดสินเรื่องคุณบุญทรง เรื่องคุณภูมิสารผลให้ยึดได้ ซึ่งทางฝ่ายเขาก็อุทธรณ์ วันนี้ศาลก็สั่งว่าให้หยุดการยึด ซึ่งก็คดีมันก็ยังไม่ถึงที่สุด รัฐก็จะต้องอุทธรณ์อยู่ดีภายใน30 วัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ได้รับทราบแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรคดีมันยังไม่ถึงที่สุดก็ว่ากันไปเป็นเรื่องธรรมดา ยึดชนะบ้างแพ้คดีบ้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ติดใจอะไรเป็นเรื่องธรรมดา ก็อย่าไปพูดกันแล้วกันว่าพอฝ่ายไหนชนะแล้วก็เลยบอกว่า ศาลตัดสินยุติธรรมพอแพ้แล้วก็ไปบอกว่าโอ้ยไม่ยุติธรรมลำเอียงสองมาตรฐานอย่าไปคิดอย่างนั้นปล่อยให้มันเดินไปคดีไปจนถึงที่สุดไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ครับ
ทรัพย์สินที่อายัดไว้ก็คือค้างไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ค้างเอาไว้ก่อน
อืมค่ะอ่ะ
อาจารย์
ไอ้ที่ยึดไปแล้วก็ที่ยิงยึดมาได้ไม่กี่สตางค์นะฮะ
อืม อาจารย์มีส่วนที่ขายไปแล้วบ้างไหมคะ
มีที่ยึดไปแล้วมาได้ก็ที่เชียงใหม่
อืม
ที่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่กี่ตังค์เลขสองตัวเลขสองหลักนะ
อืม
เลขสองหลักนี่หมายถึงว่า เป็นหลักสิบอะหมายว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วมีการขายทอดตลาดไปบ้างไหมคะอาจารย์ ที่ยึดมาแล้วอะ
ไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่รู้แต่
กรณีข้อกฎหมายอย่างนี้
เขาเคยรายงานมาแต่เพียงว่ายึดได้ที่นอนนิดที่นี่หน่อยรวมแล้วก็ ไม่ถึง100 ล้าน
กรณีถ้าในข้อกฎหมายสมมติยึดแล้วแล้วขายทอดไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วศาลสั่งอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องทำ
คดียังไม่ถึงที่สุดก็หยุดเอาไว้เท่านั้นไม่มีอะไร
อ๋อ ก็แค่หยุดไว้ก่อน
ไม่ใช่ว่าคืนไปแล้ววันหลังพอชนะไปเอากลับมาอีกมันไม่ได้
ไปเอามาอีก
อืม
มันหยุดเอาไว้เท่านั้น
ก็คือต้องรอให้มันสิ้นสุด
ไม่มีปัญหาเพราะที่แล้วมาก็ยึดอะไร ไม่อย่างที่บ้าน โยธินอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ
โยธินพัฒนา
นั่นน่ะก็ได้ยึดแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้
ก็หยุดเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็ดำเนินคดีในชั้น ศาลปกครองสูงสุดต่อไป
แล้ว รัฐบาลจะยื่นอุทธรณ์เมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็ต้องยื่นภายใน30 วันอยู่แล้วเหมือนกับคดีโน้ต คุณภูมิสารผลคุณ
คุณ
บุญทรงก็ต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน30 วันเหมือนกันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ปล่อยให้ กระทรวงการคลังเขาว่าของเขาไปกระทรวงการคลังเป็นเจ้าทุกข์นะเรื่องนี้ แต่มีอัยการช่วยดำเนินการให้
อาจารย์ อาจารย์คะอย่างคำที่ศาลยกมาใช้เนี่ยค่ะมันจะมีผลต่อคดีอาญาคดีศาลฎีกาที่พิจารณาบ้างไหม
ก็ไม่ทราบเพราะเรื่องแปลกเพราะเริ่มคดีนี้ต้องเข้าใจว่าเริ่มต้นที่สุดเนี่ย ก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ที่พิพากษาว่ามีความผิด เป็นการละเว้นในฐานะเป็นประธานอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วต่อมาปปช.ก็มีหนังสือแจ้งมาว่าต้องไปจัดการยึดทรัพย์ใช่นะก็ไปยึดทรัพย์ เมื่อไปยึดทรัพย์เสร็จ
อืม
ทางผู้เสียหายก็มาฟ้องถอนการยึดคดีนี้เป็นการที่ผู้เสียหายฟ้องถอนการยึดเหมือนกับเคสคุณบุญทรงเนี่ย แล้วศาลปกครองชั้นต้น ก็ได้วินิจฉัยอย่างนี้ ว่า เขาเป็นเพียงประธานเท่านั้น อะไรคนอื่นเจ้าหน้าที่ต่างหากเป็นผู้ผิดไม่ใช่เขาอะไรก็ไม่เป็นไรผมยังไม่เห็นนะคำพิพากษามีแต่คนสรุปมาให้ทราบเท่านั้น ก็ปล่อยก็ดำเนินการไปตามนั้นเพียงแต่รู้สึกจะแย้งๆกันกับคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อ๋อ
แบบนี้เขาสามารถใช้คำพิพากษานี้ไปต่อสู้ต่อได้ไหมครับ
เขายังไม่ทำอะไรหรอกครับจนกว่าจะให้ถึงที่สุดก่อน
อืม
ไม่มีใครทำอะไร
ในส่วนของรัฐถือว่าเป็นสิ่งที่น่าวิตกอะไรไหมคะอาจารย์กรณี ในการต่อสู้ชั้นต่อไป
ก็ถ้าแพ้คดีมันก็ต้องวิตกอยู่ดีแหละแต่ว่าไม่ได้วิตกอะไรมากเพราะมันยัง
ก็ยังมีอีกขั้นตอน
เดินการต่อไปจนถึงที่สุดได้
อันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเอามากล่าวอ้างได้ว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ได้ผิดเลยในกรณี
ยัง พูดอะไรไม่เพราะว่า คำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ได้วินิจฉัยเอาไว้ว่าผิดมันยังอยู่
อ๋อ
แล้วคำพิพากษาของศาลทั้งของศาลปกครองแล้วก็ศาลอาญาเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมครับถ้าเกิดว่า คำวินิจฉัยเขาเห็นแย้งกันอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ทราบที่ยังคิดไม่ออก แต่เริ่มต้นที่ไปยึดทรัพย์เนี่ยก็เพราะศาลฎีกาบอกว่าผิด ต่อมาปปช.บอกว่างั้นก็ต้องไปจัดการยึดทรัพย์เสียเราก็ไปจัดการยึดทรัพย์ เมื่อยึดทรัพย์แล้วศาลปกครองชั้นต้นขีดเส้นใต้คำว่าชั้นต้น เห็นว่ายังไม่ผิด ก็อุทธรณ์ขึ้นไป ซึ่งก็มีประเด็นให้อุทธรณ์ได้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าอย่างนี้นี่สองศาลเห็นว่าไม่ผิดมาแล้วทั้งคู่สิคะท่าน
อะไรนะ
หมายถึงศาลชั้นต้น ที่บอกว่าไม่เห็นว่าไม่มีเหตุให้ผิด
แล้วไง
ศาลปกครองกลางก็ไม่ก็เห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลไม่เกี่ยวข้องกับ
ศาลปกครองชั้นนอกกับศาลปกครองกลางคือศาลเดียวกันเนี่ย
หนูหมายถึงว่าแล้วอันนี้มันจะมีผลไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งสิ้น ก็หยุดอย่าไปยึดอย่าไปอายัดอะไรก็ซึ่งเราก็ไม่ได้ยึดอายัดอะไรอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีอะไรจะยึด
อืม
ที่ควรจะยึดก็ได้ยึดไว้แล้ว ครับ
อย่างนี้อย่างตัวบ้าน
แต่ขายทอดตลาดหรือยังผมไม่ทราบเหมือนกัน
ที่ยึดไปแล้วแต่ยังไม่มีการขายทอดตลาดเนี่ยก็สามารถไปอยู่ได้ปกติ
ก็หยุดเอาไว้ก่อน ก็หยุดเอาไว้ก่อนนะอะไรนะ
อยู่ไม่ได้
เจ้าตัวสามารถเข้ามา
อ๋อเขาอยู่อยู่แล้วปกติเขาก็อยู่อยู่แล้วไม่ได้ไปไล่เขาออก
ที่อาจารย์บอกว่ายึดแค่หลักสิบเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
ไม่ใช่ทรัพย์สินที่ยึดได้เนี่ยเป็น36 ล้าน17 ล้านนี่หลัก ไม่ใช่
อ๋อหลักสิบล้าน
10 ล้าน
โอเค อาจารย์บอกเลขสองตัว
ผมเลข 2ตัวไงคือมันไม่ถึง100
ตกใจ
ล้าน
โอเค
รวมกันหมดนะยังไม่ถึง100เลย
อ่าฮะ ประมาณเท่าไหร่ได้อาจารย์
นับภาษาอะไรกัน35,000อะไร
อือฮึ
ประมาณเท่าไหร่ได้ฮะที่ยึดไปแล้ว
ผมจำไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวจะเดาเอาแต่เป็นหลักสิบอย่างที่เล่าอ่ะ
ไอ้นี่คือ ที่ขายทอดตลาดแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ยังไม่ได้ขายเลยสักอันหนึ่ง
ที่ยึดมา
ครับ
อาจารย์ถามเกี่ยวกับเรื่องพรบข้อมูลข่าวสารราชการนะคะมันมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องแบบอาจจะมีผลต่อการตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสเรื่องข้อมูลของราชการรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยว่าไม่เอาพรบ ฉบับนี้อะค่ะ
มันยังไม่ได้เสนอสภาใช่ไหม
ยังไม่เสนอกำลังจะเข้าค่ะเขาตั้งข้อสังเกตกันฝ่ายค้านก็ออกมา บอกว่าอาจจะมี เรื่องการตรวจสอบในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอาไว้พูดกันในสภา
อืม อาจารย์เห็นร่างแล้วเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
เห็นแล้วแน่นอนแต่ว่า ตอบตรงนี้ไม่ถูกเพราะว่า ไม่ได้สะดุดอะไรตรงนี้
อืมค่ะ
ทีนี้เมื่อใครทักท้วงคัดค้านอะไรก็ไม่แปลกกฎหมายทุกฉบับเข้าสภาก็มีคนท้วงทั้งนั้นอ่ะ
อืม
คู่ชีวิตนึกว่ามันจะดียังท้วงจนเดี๋ยวนี้ยังเข้าไม่ได้เลย
ค่ะ โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมนึกว่าคู่ชีวิตเข้าสภาไปแล้วปรากฏว่ายัง กลายเป็นว่าค้างอยู่เพราะว่ามีคนท้วง
นานมาก
อืม
พรรคก้าวไกลก็ท้วง
อ๋อ
เขาอยากได้ที่ไหนใช่ไหม
เขาอยากได้แต่เขาบอกเขาไม่อยากได้อย่างนี้
อ๋อ
อื ม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คือคำพิพากษาศาลอาญาเนี่ยแผนกคดีไอ้ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือหมายถึงว่ามันเป็นคำพิพากษาที่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าคำพิพากษาของศาลปกครองนี่ยังไม่เป็นที่สิ้นสุด
ใช่ ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
แล้วก็คนละประเด็นกัน
อ๋อคือคนละประเด็นใช่ไหมฮะอันนั้นคือ
เพราะว่าในศาลฎีกาแผนกคดีอาญานั้น
เป็นคดีอาญาปะ
วินิจฉัยว่ามีความผิดทางอาญา
อันนี้คือคดีแพ่ง
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นคดีแพ่ง
ไม่เพราะคนอ่ะตอนแรกพอเห็นข่าวก็ตกใจว่าอุ๊ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิดแล้ว
ก็ตกใจหมด อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
มันคนละส่วน
อาญากับแพ่งใช่ไหม
ต้องย้ำคำว่ายังไม่ถึงที่สุด แม้กระทั่งคุณบุญทรงเนี่ยก็อย่าไปว่าแกมันก็ยังไม่ถึงที่สุด
อืม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพราะถ้าถามว่าแล้วผิดไหมขณะนี้ รัฐก็ยังมีคำพิพากษาศาลฎีกาอยู่ว่ามันผิด
คือเราถ้าสุดท้ายเราก็ต้องยึดคำพิพากษาศาล
เพราะถ้าเริ่มต้นเขาไม่ได้บอกว่าผิดเราจะไปยึดเขาได้ยังไงล่ะ แล้วที่ไปยึดเพราะปปช.
เป็นคนบอกให้ไปยึด
มีหนังสือโทรมาบอกว่าอ่ะเมื่อผิดแล้วคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวคุณละเว้นนะ ก็ต้องไปยึด
แล้วถ้าศาล ปกครองสูงสุดบอกว่าไม่ผิดอีกเหรอฮะ มันจะย้อนแย้งกันไปหมดไหม
ก็อย่าไปท่าอย่างนั้นนะเขาไม่ทำกัน
รอก่อนใช่ไหมคะ
แอบเตรียมกันไว้ได้แต่ว่าไม่ตอบกันในที่พับลิก
โอเค
เพราะ
ได้ครับ
เพราะตอนแรกคนคิดว่า
ไม่งั้นไม่คุณก็ผมคนหนึ่งอะละเมิดอำนาจศาล
เพราะตอนแรกคนคิดว่าพอเรื่องนี้ออกมาคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์แบบคือคลีนแล้วสามารถกลับประเทศได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ พอต้องย้ำว่าคำเรียกว่าศาลฎีกายังอยู่มีความผิดและตรงนั้นจำคุกด้วย
อืม
ใช่
ก็กลับมาได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย ครับ
ค่ะคุณค่ะอาจารย์
โอเค
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
บอกแล้วยังไงฮะ
หมดแล้วค่ะ
มาแล้ว
ขอบคุณครับอาจารย์
เอาซะให้หมดแล้วขอบคุณใครไม่รู้ส่งรัฐธรรมนูญมาให้ดูแล้วได้ดูแล้ว
อาจารย์
เห็นแล้ว
แล้วเป็นไง
พวกคุณส่งมา ปลอมเพื่อเปล่าไม่รู้
ค่ะ
แล้วอาจารย์เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เห็นแล้วก็ดูสวยดีเพราะ
แล้วมีข้อห่วงใยอะไรว่า
ไม่มีอ่ะก็มันเป็นประเด็นที่เขาพูดกันมานานแล้วนะแต่ผมห่วงอยู่นิดเดียวอ่ะ คือมันทั้งหมดมัน5ประเด็น
ครับมีสามมาตรา
ไอ้ ห่วงอยู่นิดนึงอ่ะว่าไอ้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับแก้วิธีการเลือกตั้งนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ได้มีการเห็นพ้องต้องกันหรือไม่ผมเข้าใจว่าประเด็นอื่นๆเนี่ยเขาคงคุยกันจริงเพราะคุณไพบูลย์ท่านได้แถลงได้ว่าในการทำร่างนี้ขึ้นมานั้นได้หารือกับพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็แม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านด้วยและ วุฒิสภาแล้ว ก็ถ้าหารือกันแล้ว แล้วก็เห็นชอบกันจริงมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้วิธีการเลือกตั้งบัตร2ใบเนี่ย ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าหารือกันแล้วเห็นพ้องต้องกันจริงหรือไม่ ถ้าเห็นพ้องต้องกันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
แล้วอย่างมาตรา
ส่วนอีก 4ประเด็นมันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย
114นี่มันทำให้การตรวจสอบงบประมาณมันน้อยลงมาก
144เนี่ยเขาเกือบจะไม่ได้แก้อะไรมากหรอกแต่เพียงแต่เขาแก้ไอ้ส่วนที่เป็นโทษ บทกำหนดโทษออกไป
ครมที่บอกครมไปหมด
แล้วพอแก้อันนี้เข้าก็เลยทำให้ต้องไปแก้185ด้วย
ครับ
ให้มันสอดคล้องกันเท่านั้นนะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าเขาแก้กลับไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปี50นะ ก็ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร คือหลักของมาตรานี้ยังอยู่เขาไม่ได้แก้หลักที่บอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะแปรยติในทางที่เปลี่ยนแปลงหรือว่า เพิ่มเติมไม่ได้แต่ว่าในทางลดได้หลักนี้ยังอยู่ฮะ ทีนี้บังเอิญปัจจุบันเนี่ย104เนี่ยไปกำหนดเขียนโทษเอาไว้พลุงพลัง
ให้ครม.ไปหมดเลยก็ไม่มีแล้ว
ไล่ไปจนถึงผู้อำนวยการสำนักงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตัดไอ้ส่วนนี้ออก มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก
เรื่องแทรกแซงข้าราชการ
ก็เพราะว่าเขาแก้144ก็เลยต้องไปแก้ตรงโน้นแต่ส่วนที่ว่าห้ามแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรเนี่ยมันยังอยู่ เพราะว่า185มันไปพูดรองรับ144เอาไว้
แล้วเรื่องปฏิรูปประเทศอะไรต่อไปก็สส
ก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยกเว้นแม้กระทั่งเข้าสองสภาร่วมกันก็ยังอยู่แต่เขาไปแก้ไอ้เรื่อง ว่าให้สภาผู้แทนราษฎรเข้ามารับผิดชอบด้วย แล้วก็ให้รายงานแทนที่จะ3 เดือนหนหนึ่งก็เป็น1 ปีหนหนึ่ง ก็ดี สิทธิเสรีภาพก็แก้ดีขึ้น
ไม่มีคนเอา
ดีขึ้น ก็ดูดีห่วงอย่างเดียวคือเรื่องวิธีการเลือกตั้ง ถ้าเห็นพ้องต้องกันไม่มีปัญหา
แล้วอย่างนี้มันจะทำให้พรรคเล็กที่เคยได้ประโยชน์จากใบเดียวนี่ก็อาจจะมีปัญหาหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าเขาไปแก้ใช่ไหมว่าถ้าคุณส่งไม่ถึง100 เขตคุณก็ไม่สามารถจะส่งปาร์ตี้ลิสต์ได้
นะฮะฝ่ายค้านเขาวิจารณ์แล้วฮะว่าร่างของพลังประชารัฐนะฮะ เพื่อจะต่อไอเหมือนกับแค่ลดกระแสสังคมแต่เอาจริงๆก็ยังสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์อยู่ครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย ไม่ได้ว่าอะไร
และการที่จะเดินหน้าได้มันต้องเห็นด้วยกันทั้งหมดถูกไหมฮะฝ่ายค้านอยู่ๆก็มาขัดกันแล้วอะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาโหวตเขาก็นับคะแนนเสียงกันไม่ใช่เหรอกึ่งหนึ่งของสภา ในวาระที่1วาระที่3แล้วก็วุฒิสภาต้องให้ความเห็นชอบ1 ใน 3มันยังอยู่ไอ้ตรงนั้น ก็อย่างน้อยประเด็นพวกเหล่านี้ถ้าได้แก้ออกไปก็เสร็จออกไปล็อตหนึ่งก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงขนาดที่จะต่ออายุยืดอายุสภาหรือว่า แม้กระทั่งยุบสภาก็คงจะ ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรแล้วก็ในความเป็นจริงก็ยุบไม่ได้นะฮะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะรัฐธรรมนูญเก่า
เพราะว่า ฮะ
เพราะว่ายุบก็ไปใช้รัฐธรรมนูญเก่าอยู่
ไม่ใช่เพราะว่าคุณแก้วิธีการเลือกตั้งเนี่ย คุณจะต้องไปแก้กฎหมายเลือกตั้ง ใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อคุณแก้รัฐธรรมนูญเสร็จคุณต้องไปแก้กฎหมายลูกก่อน มันจะรีบยุบไม่ได้เพราะว่า ถ้าไม่แก้กฎหมายลูกแล้วคุณจัดการเลือกตั้งไม่ได้หรอก
กระบวนการนี้ กี่สิบปี
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
2 ปีจบ
ไม่ จริงๆ ไม่น่าจะนาน เพราะมันแก้พวกนี้มันก็ มันอยู่ที่ว่าเห็นพ้องต้องกันหรือไม่มันก็ เมื่อมันไม่ไปสู่ประชามติวาระ1 2 3ที่จริงมันก็ผ่านได้โดย ไม่มีกำหนดเวลา1 เดือนก็ได้
ก็ต้อง
กฎหมายลูกอย่าง เดือนอย่างเร็วครับ
มันจะมีปัญหาคือว่าการแก้กฎหมายลูกมันก็ให้ตรงกับการเปิดสภาปิดสภา คุณ ถ้าแก้เสร็จแล้วสภายังไม่เปิดมันก็ยังเอาเข้าไม่ได้ ก็ 2-3 เดือนประมาณนั้น
ก็เร็ว
แต่มันเข้าที่ประชุมร่วมนะ เพราะว่าเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณนะคะ
เอาอีกนะฮะ
<laughs>
อาจารย์ดูพลิกตำราเขียนแล้วค่ะ
เหงื่อไหลแบบเหงื่อไหลแบบ